เพื่อนๆลองกองตันหยงมัดนะครับ ลองปลูกที่ภาคอีสานสิครับ จะเหมือนที่ภาคใต้ไหมนะครับ ดูน้ำดูอะไรนะครับ อากาศเนาะ ไม่ได้ก็แก้ผ้าครับ ลองกองตันหยงมัดนะครับ เดี๋ยวเราดินลงครับปุ๊บ หาบุ้งกี่ไม่เจอเนาะ เดี๋ยวกรวดมาใส่เพิ่ม นี่ครับประคองต้นประคองหลุมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะขุดกรวดมาใส่เพิ่มนะครับ สัก2บุ้งกีนี่น่าจะ เต็มพอดีนะครับ ก็จะเพิ่มความพรุนให้กับดินด้วยนะครับเพื่อน แล้วก็จะเพิ่มพวกธาตุอาหาร ที่แปลกใหม่นะครับ จากดินเหนียวพวกนี้ด้วยนะ นี่ครับปลูกลองกองง่ายๆนะครับลองกองตันหยงมัดครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ